เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield 5 กันนะครับสำหรับสงครามในวันนี้นาวิกนอร์เวย์ครับผม คลิปในวันนี้เราเป็นกองทัพเยอรมันนะครับ ซึ่งข้าศึกก็จะเป็นกองทัพอังกฤษนะฮะ เกมเพิ่งจะเริ่มด้วย สงครามในวันนี้ครับ เราจะมาใช้ปืนกระบอกนี้เลย นี่ มันมีชื่อว่า Welgun ครับ เห็นกระบอกเล็กๆ จิ๋วๆแบบนี้ อานุภาพของมันเนี่ยร้ายแรงมากๆนะครับผม และคลิปในวันนี้ครับ เราจะเอาเจ้าปืนนี้ไปสังหารศัตรูของเรากัน ดูซิว่าจะเก็บไปกี่คิวนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบเรียกเจ้าปืนนี้ว่าปืนยิงตะปูนะครับ เพราะว่าเสียงตอนยิงปืนเนี่ยมันเหมือนเสียงปืนตะปูในชีวิตจริงมากๆเลยนะ <laughs> เอาจริงคุณผู้ชมครับ เอ้ยข้างบน ข้างบนฮะข้างบน เอาแล้วว่า อีโดนเข้าคุณผู้ชมครับ ชัดเลย เรียบร้อยแตก เจอพลังปืนตะปูเข้าไปคงเจ็บน่าดู หมอมาแล้วใจเย็นใจเย็นโอ้พี่แก รีบไปเกิดเกิน <laughs> นะฮะ ไม่รู้จะรีบไปไหนเนี่ย AT กันของเราการเคลื่อนไหวอะไรแทบไม่มีให้เห็นเลยครับ แต่เราก็ตรึงพื้นที่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาจุดคืนได้แล้วโอเค ไปจุดต่อไปดีกว่านะครับ ว้าว ต่อจากนี้ไปครับอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่อาจทราบอนาคตได้ แต่สิ่งที่จะต้องทำก็คือจับกระบอกปืนให้มั่น ตั้งสติให้มั่นคง และพร้อมยิงเสร็จทุกอย่างที่มันจะเข้ามาทำร้ายเรา และเกมนี้ครับแพ้ชนะช่างมันครับ เราไม่สนใจนะครับ ขอแค่ยิงเอามันพอแล้วนะครับผมนั่นคือจุดประสงค์สำคัญของการเล่นเกมแนว FPS นะครับ ขอแค่เราเนี่ยยิงเอามันยิงเอาสะใจพอเลยครับ แพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เสียงปืน โอ้ข้างหน้าการเคลื่อนไหวค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ย เราจะไปแล้วกันนี่ฮะ โอเค แตกดับไปหนึ่งอุ้ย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 จุด F เพื่อนจุด F เพื่อน สโมกดักตัวเองเอาไว้ เราจะเข้า F เพื่อไปเอา F คืนกันนะครับ ไปละไปละ ว้าว ในนี้มันอะไรวะเนี่ย จุด F request ตัวเองก่อน อุ้ยมีคนยิงเราว่ะ เวทเอ้ย พี่แก มีคนเห็นผมแล้ว ไม่นะ เอาละได้อยู่เฮ้ย แตก ข้างในข้างใน ข้างในมีคนครับ แตกหนึ่ง แตกสองเรียกได้ว่าพรุนไปทั้งตัวเลยนะครับสองคนนั้น <laughs> ตะปูอัดเข้าตัวตาย เสียงอะไรกงแกงกงแกงวะ <laughs> เอา F คืนมาก่อนเพื่อน เอา F คืนมา โอเค ดูสกอร์ล่าสุดก่อนเขาเป็นยังไงบ้าง สกอร์เอ้ยเหมือนจะห้องนี้ปราศจากแฮกเกอร์ แต่เราก็อย่าชะล่าใจครับ อาจจะมีแอบแฝงก็ได้ มันเป็นไปได้นะครับ พวกแฮกเกอร์เนียนเนี่ยแหละผมว่าอาจจะมีนะครับ แต่เราก็มั่นใจ 100% ไม่ได้นะฮะ ก็แค่ได้แต่สันนิษฐานนะครับผม โอเคเราได้ F นะครับ จุด E โดนอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ เวรกรรม เราจะไปเอา E ก่อนแป๊บหนึ่ง ไปกันไว้ครับ แล้วก็ค่อยไปที่อื่น เราจะปล่อยให้หลังบ้านเนี่ยโดนยึดอย่างนี้ไม่ได้นะครับอุ๊ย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 อะไรวะ อะไรวะ โอเค E เคลียร์งั้นไป จุด C ดีกว่า แต่ทัพเราส่วนใหญ่เขาจะไปดีเหรอ
Erobern wir dieses Ziel.
ดีก็ดีครับ ดีก็ดี
Alles klar. Wir müssen das Ziel dort erobern.
ดีก็ได้ เหมือนมีพาทูนผมเข้ามาจอยด้วยนะครับเนี่ยถือว่าเจ๋งเลย อ๋อถึงว่าทำไมเราดีได้นะครับข้าศึกไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยยานเกาะเราฮับแท็กนะครับ มันยึดนิ่มๆเลยเยี่ยมปล่อยคนด้วยโอ้สบายใช่ครับปราศจากข้าศึกนะฮะเอาละ โอเค เอาเพื่อนวูบ <laughs> วูบ วูบเฉย
Flick dich zusammen, Soldat.
ระวังหน่อยนะ sniper ข้าศึกมันแม่นอยู่นะครับโอเคต่อไปเราจะเข้า C แล้ว กัน
Erobert das Ziel dort, Soldaten.
เน้นจับกลุ่มจับก้อนไปกับพวกเพื่อนๆเลยดีกว่านะครับ ทัพเยอรมันเนี่ยไม่มีใครฉายเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ เราไม่ใช่โซเวียตที่จะมีวาซิลี่ หรือว่าฟินแลนด์ที่จะเป็นซิโมฮาไฮเราไม่ใช่นะฮะ เสียงปืน อุ๊ยอุ๊ย เวทเอ้ย ใกล้มากเกินไป จริงๆน่าจะเอาไปจิ้มนะครับถ้าเขาไม่หันมาเนี่ยน่าจิ้มมากเลย แต่จังหวะไม่ได้ครับ เอาละ เข้าแล้ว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  เข้า C ละ C มีคนอุ้ยข้างบนฮะเมื่อกี้ นี่ ว้าวหมอบไม่ทันชีวิตหาไม่เลยไหมล่ะ แต่มีหมออยู่ใกล้เราครับใช่ไหมสคอตเราเยี่ยม สุดยอดแซมบักโอ้คนนี้ เล่นกับเราบ่อยมากนะครับเอาจริงผมว่าเราถอยกันดีกว่า ถอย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  refresh จัดดีเลยฮะ
Verteidigt das Ziel dort. Ist ein Kinderspiel.
เมื่อกี้มันเยอะเกินไป ไม่รอดฮะโอ้กิ้งเลย <laughs> เกิดใหม่นะจุด B ครับ จุด B ฝ่าเราได้มา ไปพวกข้างในมีคนเจ็บด้วย จุด D โดนยึดนี่มาเราจะไปเอา D คืนครับ
Erobert das Ziel dort, macht schon.
ใจเย็นใจเย็นหมอมาแล้ว โอเคคนหนึ่งช่วย ข้าศึกมันอยู่จุดไหนวะเนี่ยทำไมจุด B มันเยอะจังวะ โอ้ย ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง เอาละอีกคนนึง
Gleich geht's dir besser.
ฮึบ
Hier, für dich.
เยอรมันเนี่ยไม่มีใครทิ้งใครหรอกครับเราจะไปด้วยกัน โอ้ย เอื้อ โอ้ MG <laughs> พี่แกกระราดแบบเมามันมากเลยงานนี้เกมเราน่าจะตีตื้นขึ้นมาได้ในไม่ช้านะครับ เยี่ยมมาก ไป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  อีกคน นึง
Ich flick dich zusammen.
เอาละสคอตไปดีนะ เราจะไปเอาดีกันครับ เอาแล้วข้างล่างมีคนนี่หว่า โอ้ยหลายดอกหลายกำเหลือเกินกว่าจะตายได้แม่คุณเอ้ย ทุนหัว พวกขนุนหนัง แตก เอาละดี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 ลงดีเลยทหาร มาแล้ว โอเคดีมีคนนี่ว่าเนี่ยอยากให้ squad เรา spot พบเจอมากเลยวะอุ้ยอะไรวะ <laughs> มันลงแก้เราเกินไปหรือเปล่าเนี่ย squad อยู่ไหนหมดวะเนี่ย ไม่ยอมมาเลยครับ ผมขอแช่แล้วก็เฝ้าก่อนแล้วกันนะครับณตอนนี้ โอเค เอาละ squad เราจะกันตรงจุดไม่กันดีกว่าไป B เลยครับ
Ziel dort! Erobert es!
แต่ B เนี่ยเราอาจจะไปบ่อยแล้วเราขอเปลี่ยนบรรยากาศไหมล่ะไป A ดีกว่า แต่ B ฝ่ายเรากำลังยื้ออยู่เหรอ ยื้ออยู่ จริงๆควรไปเสริมเขานะครับแต่ผมไม่อยากไปแล้วเราไป A ดีกว่า อุ้ย โดนทำร้าย
Erobert das Ziel dort!
จะแตกไหมเนี่ยนั่นไงพี่แกส่องเราอยู่นี่ว่ะ ผมไม่รู้เขาเป็นใครนะครับแต่เขา sniper แน่นอนอะ sniper น่ากลัว เนี่ยเอาแล้วเอาแล้วตาดีจังวะ <laughs> ตามึงดีมากเลยเพื่อน ข้างหน้ามีคนเจ็บเหรอ หมอมาแล้วไม่ต้องห่วงทหาร โอเคต้องรีบไปช่วยเพื่อนโอ้เองยื้อชีวิตหน่อยดิ อ๋อโอเคเขาไปช่วยกันแล้วนะครับ จุดดีค่อนข้างจะเคลียร์มากนะครับเคลียร์พื้นที่เลย ขวาเคลียร์ป่ะขวาค่อนข้างเคลียร์ซ้าย การเคลื่อนไหวไม่เห็นเลยนะครับ โอ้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  โอ้ยหลังเข้าแล้วเพื่อน เอื้อ หลังแตกว่ะ
Ich bin verletzt!
ไม่นะ
Hilft mir jemand?
กลับไปเคลียร์หลังก่อนเร็ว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  เนี่ย เรียบร้อยเฮ้ย โอ้โหไม่รอด เขาเริ่มอพยพมาตรงจุดนี้มากขึ้นแล้วมากขึ้นแล้วครับ เนี่ยมาเป็นยานเกาะเลยเอาเลยเว้ยเกมเริ่มดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย เราก็ต้องเล่นแบบระมัดระวังมากขึ้นคุณผู้ชมครับ เหมือนเดิมคือ limit เราตายไม่เกิน10ตัวนะครับ smoke เอาไว้ดักตัวเองเผื่อมีคน เอาละเพื่อน โอ้โห โอ้โหใจเย็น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  ได้ อยู่นะ
Ich flick dich zusammen, Soldat.
เอาละ มีใครมาไหม ไม่เห็นใครเลยวะมันมี smoke บังอ่ะเพื่อน ถ้านาย spot ได้นายควรจะ spot นะตอนนี้เฮ้ยข้างหน้าการเคลื่อนไหว
Keine Sorge, ich helfe dir.
ระเบิดตรงหน้าเลย ข้างบนข้างบน แตก ผมว่ามันจะเข้ามาเช็คบ้านแน่ๆเลยวะเนี่ย
Ganz ruhig, das wird schon wieder.
เราควรถอยออกจากจุดนี้ก่อนนะ squad request C
Wir müssen das Ziel dort erobern.
ตึง C เอาไว้ก่อนเลย ไม่ดีไม่ดีเลยเหตุการณ์นี้ไม่ดีเลยครับไม่โอเค ทางขวามีคนด้วย ขวามีคนด้วย นี่ เรียบร้อย โอเคแต่ฝ่ายเราเนี่ยก็จะเข้า C ได้แล้วครับ อารมณ์ตอนนี้เหมือนอยู่ในสตาลินกราดเลยว่ะเข้าตามบ้านออกตามรูนะครับ ทหารตึง C ไว้เลยพวก โอ้โห มีการยิงกันข้างหน้า squad spot ด้านหน้าเหรอ ลองเช็คสิ ปืนเราเช็คได้ครับ ปืนกลระยะเผาขน เอาไหนวะไหนวะโอ้ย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  โอ้โหไม่รอดว่ะ โอ้โห ได้แค่นี้จริงๆเพื่อน มันเยอะเกินไปว่ะเยี่ยมมากต้องการคนแบบนี้เลยครับ นายมันสุดยอด โอเค เอายาไปทหาร แต้มเรามาดีมากครับจุดดีดีกว่าปะ
Erobern wir das Ziel dort.
คือสมรภูมินอร์เวย์แห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันไม่มีอะไรง่ายนะครับ <laughs> ทุกอย่างที่เจอนี่คือแบบอันตรายแน่นอนนะฮะ จุดดี เอา รู้สึกแบบเริ่มตึงๆมือน่ะยิงใครไม่ค่อยตาย <laughs> อารมณ์เหมือนยิงไม่ค่อยโดนนะครับ แย่หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันตี 2แล้วนะครับ <laughs> เวลาคนเขาหลับเขานอนเนี่ยเราควรจะไปนอนซะไม่ใช่มานั่งเล่นเกม <laughs> มันมีส่วนเกี่ยวปะวะมาสิงก่อนสิงเอาไว้ สกอร์เราเป็นไงบ้าง14ตาย3นะครับโอ้โหค่าศึกยังโหดอ่ะ30ตาย8เงี้ย24ตาย9โอ้โหเดือดมากนะครับ21ตาย5เงี้ยฝ่ายเราที่1ก็30ตาย10นะครับที่2 23ตาย9โอเคครับแต่ละคนนี่มือพระการมากๆเลย อะไร เฮ้ยทางหลัง
Seht ihr das?
สะคอนหลังเข้าปะวะ นี่เรียบร้อย โอเคหลังเคลียร์ อ่ะไปเราจะไปจุดบีกันครับคือถ้าสงครามเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับเราก็น่าจะชนะในไม่ช้านะอุ้ยหลังเว้ยละใครเข้าหลังวะ นี่ ล่วงกันเกากราวนะครับแต่เราไม่ตายจริงเราตายหลอกเราแค่วูบนะครับไปต่อดีกว่าขึ้นจุด B ให้ได้ก่อนงานเนี้ยจะได้จบเกมไวๆนะครับผมทางซ้ายมือใช่ไหมไม่น่าใช่นะครับเฮ้ยหลัง เฮ้ยแม่งรอดว่ะ โอ้มันเจ็บหนักมากโอ้โห เดี๋ยวผมจัดเองไอ้คนเนี้ย เก่งอะฮะ เพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อนนี่ไงล่ะแก้แค้นทำร้ายเราเหรอ <laughs> บังอาจทำร้าย เลยครับ ไปหูแสงปืนจากข้างบนโคตรเยอะคุณผู้ชมครับข้างหน้า เรียบร้อย เอาละเว้ยไอ้ตรงจุดดีเหมือนจะมีคนเข้านะครับเนี่ยเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่ เรียบร้อย โอเคมานิ่มมากครับมานิ่มมาดีมาก ตอนนี้สกอต request B นะ เราจะไปกัน จุดนี้ค่อนข้างจะเคลียร์มากเลยนะครับออกข้างล่างมาไงวะเนี่ยทำไมไม่เห็นวะ <laughs> คิดจะย่องก็ย่องมาไอ้พวกบ้า โอเค ไปสกอตขึ้นไป B เลย Let's go หมูมะนาว ฮัลโหล ว้าวโอ้ให้หมอชุบคนก่อนก็ไม่ได้ไอ้นี่ละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซาย <laughs> สนธิสัญญาสงบศึกสนธิสัญญาการรักษาผู้ป่วยในระหว่างการทำสงครามครับมันละเมิดหมดเลยไอ้พวกนี้ หมอแตกตรงหน้าโอเคครับ อ่ะแต่ก็เรายึด B ได้ครับผมเดี๋ยวกลับไปที่ C อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเพราะว่าจุด C เนี่ยเหมือนจะมีประเด็นแล้วฮะ ทหาร C
Ihr habt es gehört! Verteidigt das Ziel dort!
มา ระวังด้วยนะแพนเซอร์นายพบเจอเลยหรือเปล่าเอ่ยข้างหน้ามีคนเจ็บเหรอ เดี๋ยวหมอจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละ ยังไง เยี่ยมมากพี่แกเฝ้าคนเจ็บเลยครับเพื่อนมายิงเนี่ย แองแมงเลย เอาละเราเสีย B ว่ะแต่เราจะไม่ไป B นะครับผมว่าเราเปลี่ยนทิศทางดีกว่าเราจะไปทาง A นะฮะ ไป A สกอตเดี๋ยวให้จุด C มันคำสั่ง order complete ก่อนครับ โอ้ย ผมว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วแหละเนี่ย เพื่อนแตกข้างหลังวะได้ไงวะ ปืนใหญ่จากยานเกราะแน่ๆเลย มาแล้วเพื่อนโอ้ ต้องใจเย็นหน่อยนะ โอเคเอาจริงตอนนี้ฝ่ายเราเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบเขามากเลยนะครับ ใช่ครับเป็นไทยข้างหน้าเรา ปะโถเอ้ยเอ้ย เวนเอ้ยอ๋อ เอื้อ หลบไม่พ้น โอ้ขอบใจหมอมากครับ นึกว่าจะโดนทิ้งซะแล้วโอ้ การมีพาทูนเนี่ยมันดีแบบนี้แหละ อย่าไปอย่าไปอย่าไป โหฝ่ายเราโดน sniper กดดันหนักมากตอนเนี้ย นี่ได้อยู่นะ ทัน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  ไป แล้วก็อีกคนนึง มันกลางลานไว้เพื่อน
Gleich geht's dir besser.
ก็ต้องเสี่ยงดูครับ ถอยเถอะ อย่าไปทหาร อีกหนึ่งคนเหรอ คือฝ่ายเราโดน sniper ส่องหัวกันยาวเลยครับตอนนี้นั่นไง เอเดบิคมโซดัน <laughs> squad จุดดี
Erobern wir dieses Ziel.
ใกล้บ้านมากเอาขึ้นก่อนเลยแล้วเข้า โอ้โถเอ้ย เรากำลังเจอกับอะไรวะเนี่ย สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับมีคนโดดลงมา แตก ข้างบนป่ะ จุดดีจุดดี squad เข้าดีก่อนเร็ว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 ติ๊ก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 เฮ้ยเสียงขีปนาวุธมาครับ V1 ไม่ก็ JB2 อ่ะ ไม่ใช่ขีแน่นอน squad B เสียงมา
Erobert das Ziel dort.
ขีปนาวุธอยู่ไหนวะเสียงมันมานั่นนั่นนั่นโอ้โหดำมาเลยฮะ ขีปนาวุธลงดีแน่แน่ วิ่ง โอ้ เวนเอ้ย เราโดนถล่มหนักมาก Mayday Mayday ขอกำลังเสริมด้วยด่วนเลย
Erste Hilfe!
จำเป็นต้องเรียก Sector Artillery เฮ้ยเราสามารถเรียก Sturm Tiger ได้ว่ะแต่คือมันจะเกินคอนเทนต์เดี๋ยววะ Squad เรียก Sturm Tiger นะใครก็ได้ไปใช้ที เอาละไป
Wir brauchen dringend einen Sturmtiger an dieser Position.
เรียก Sturm Tiger ออกมาแล้ว ไปหนึ่งคนไปใช้เลยเลยแล้วเข้า
Wir müssen das Ziel dort erobern.
เอาเราเข้าดีก่อนครับ Sturm Tiger ออกนะหนึ่งคนไปใช้หน่อยเร็ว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  เอา Sturm Tiger มาข่มขู่ไว้ครับ โอเค จุดดีครับเราก็ได้มาได้ ต้องได้เยี่ยม นี่คือ Sector Artillery ฝ่ายเรานะครับ ลงสนั่นเลยแหละตอนนี้ ไปพวกข้างหน้าลุยต่อ squad กันดี
Vorwärts, Soldaten, verteidigt das Ziel dort.
โอ้ยจะช่วยเจ็บ โอ้ยหลังเข้าอะครับ ผมพี่แกถ่ายหลังแบบ <laughs> ถ่ายหลังนิ่มเลยอะโอ้ขอบคุณหมอมากนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว อุ้ยหลังเข้าอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวช่วยหมอก่อน
Willkommen zurück, Soldat.
หมอช่วยผมปุ๊บหมอตายปั๊บเลยอะ <laughs> หมอผู้เสียสละนะครับข้างหน้าน่ะ เฮ้ยแม่งไม่ตาย <laughs> มึงก็จังวะ เดี๋ยววะ มันเข้าไปข้างเอ้ยเชิญไหมนั่น
Panzer.
Archer บนเนินเขา Archer เนินเขานะ Sturm Tiger พบเจอแล้วตอบด้วย Tiger มาดีเลย Tiger มาดีเลยแล้วเขา Tiger เข้าดีไว้เลยนะครับ คนเจ็บที่รีบเกิดไปไหนเนี่ย Tiger คันนี้ของเราพัง เอาละ คือตอนนี้ฝ่ายเรากำลังตึงเกมได้แบบว่าค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะครับ เราเลยเป็นต่อมากๆเลย Tiger กำลังเดินทางมาดีนะครับ ผมขอขยับไปตรงซอกบันไดแป๊บหนึ่งตรงเนี้ยสะพานเนี่ยเมื่อกี้ผมยิงคนตรงนี้ไม่ตายวะ หายไปแล้วนะ โอเคไป Squad request B นะทหารราบ
Achtung! Erobert das Ziel dort!
ทหารราบเข้า B ทหารราบไป B เลยแล้วเข้า เหตุการณ์แบบไม่ค่อยโอเคเลยตอนนี้เพื่อนข้างบนฮะ แตก มีอีกหนึ่ง โอ้เขาไม่ตายว่ะ เย่ come on เอายา ไป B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  คนเจ็บโคตรเยอะเลยว่ะ แต่ผมอยากเสี่ยงดูครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า เอาแล้วมาแล้ว ทางฝั่งนี้มันมืดเกินไปอะ มองไม่เห็นใครเลยฮะ การเคลื่อนไหวแทบไม่เห็นเลยคุณผู้ชม <laughs> ยังไงวะเนี่ย โอ้ยเพื่อนเราจะชนะเลยครับในอีกนิดเดียว สุดยอดลองระเบิดยัดเป็นร่องดิ เผื่อได้เผื่อโดน ติดอะไรวะเนี่ยอยู่นี่เดินหนืดมาก พระศึกเข้าเหรอ นั่น ตามต้องตาม แตก อุ้ยเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห เจอเกรเนตยิงอัดมาว่ะ มาแล้ว ขอข้าพเจ้าสังหารหน่อยเถอะหิว หิว หิว หิวโหยการคิว มีคนเจ็บอยู่แต่ไม่อยากไปเลยว่ะไม่ไปดีกว่า <laughs> เปลี่ยนทางให้ไวเลยฮะ มันโล่งเกินตรงนั้นอ่ะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เราจะมุ่งหน้าไปเสี่ยงโชคที่ B อีกสักรอบแล้วกันเอาแล้ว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไล่ไถเลยเย่โอเคครับผม และนี่แหละครับก็คือปืนตะปู Welgun ของเรานะครับผมเป็นปืนที่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะสกอร์ของเราในวันนี้นะครับเราก็ฆ่าไปทั้งหมดเนี่ย24 ตายแค่ 6 เท่านั้นนะครับที่เราวูบบ่อยๆเนี่ยไม่ได้ตายนะครับเราแค่เป็นลมล้มไปเฉยๆนะฮะโอเควันนี้เราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield 5 นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ